กล้วย นี่คือ dress code น้ำมูกไหล ไม่สลดนะ นี่บลูเทาครับตอนนี้คือป่าต้นน้ำของจริง Good morning day two. God, it's rain. ถุงนอนที่เราต้องเก็บยัดเองผ่านสมรภูมิมาเยอะมากครับ แล้วก็มีหมอกเล็กๆข้างบน ก็จะเก็บได้ ไม่เราปวดขี้อีกรอบนึงเลย มาทีนี้บวมโซเดียมมาเลย ตอนเช้าครับภูกระดึงเลย ก็มีไข่ ออมเล็ตนะครับ เหมือนไข่คั่วบ้านเราแล้วก็ลูกไหนเอ่อขนมปังหนึ่งแผ่น กล้วย จบ เริ่มต้นวันด้วยหมอกแบบนี้ก็คือต้องเดินเกาะกลุ่มกันเท่านั้น โอเค เหมือนกับ <laughs> สามพันโบกที่น้ำแข็ง พังทลายไปนะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปสู่ตรงนั้น ลองดูนะครับ โอ้ไม่ก็ ตอนมองแบบนี้โคตรโหดเลย เรากำลังเดินอยู่บน เอ่อผืนธารน้ำแข็งนะครับ ซึ่งก็แตกต่างจากน้ำธารน้ำแข็งที่ปากี ประมาณนึงเลยนะครับ ของปากีจะมีรอยแยกแล้วก็เป็นเหมือนภูเขานิดนึงนะครับ เล็กๆ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเอ่อหิมะ มันคือหิมะเหมือนกันแหละเย็ดเป็ด นี่ มีความนุ่ม ฝั่งนี้คือธารน้ำแข็ง อันนี้คือ fall นะครับ stream ที่ลงไป โอ้ สุดว่ะ และนี่คือจุดที่เราเดินผ่านนะครับ โอ้ my god เป็นโพรงเลย ก็ ฝนตกแล้วว่ะชิบหายความซวยมาแล้ว ก็ เปลี่ยนเสื้อกันฝนกันอยู่ แล้วก็คุม rain cover <laughs> rain cover ต้องเข้าแล้ววะตอนนี้ โห เดินมาถึงกับตกใจ นี่คือฝูงน้องแกะ กับ shepherd เยอะมากครับ ตอนนี้คือน้องก็ตากฝน ไม่ต่างจากเรา พาเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้โห เนี่ยครับที่มาของการทำเครื่องหมายโลโก้ ก็คือเริ่มจากการเลี้ยงแกะนะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดในเรื่องของประวัติศาสตร์การออกแบบ โอ้โห ชุดแบบเหมือนลัทธิเลยนะครับ เป็นแบบนี้แหละครับผม แคชเมียร์ ฝนตก ปกติ นี่คือ dress code นะครับของกลุ่ม เอ่อ เพื่อนอนิสนะครับที่มาจากมุมไบ โอ้โห จริงๆเราควรจะตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับ เมื่อวาน แต่ว่าก็ ประเมินแล้วน่าไปไม่ถึงกันนะครับ ไม่เป็นไร ช่วยกัน ไงล่ะ ลืมเอาร่มมา โคตรดี สงสัยจะมีวาสนาดูได้แค่นี้เนาะ หนึ่งลูก เรื่องนี้สวยจริง เห็นสีดำตัดกับ หิมะที่ปกคลุม เอาอะไรไปรอดวะฝนตกแบบนี้ สดชื่นเลย แต่ว่าคนแม่งไม่สดชื่นเลยตอนนี้ น่าจะเป็นยุง การยืนเผชิญหน้ากับภูเขาสูงใหญ่นะครับ แล้วก็มีเมฆหมอกอยู่ตรงหน้า เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะ ที่เราจะตื่นเต้นกับสิ่งยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดเวลา แม้เคยเห็นมาก่อน นี่มัน Game of Thrones ชัดๆนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่วินเทอร์เฟล นี่แหละคงช่วยชีวิตได้แบบตอนที่เหนื่อยๆมึนหัวเบาๆ เปรี้ยวๆนะลูกไหน เป็นกรรมมากฝนตกทั้งวันแน่นอน แม่งโคตรอิจฉาคนมีร่มเลย ตั้งใจมาแท้ๆแต่ผมเสือกลืม นี่เอาน้ำแข็งที่ละลายไปนิดนึง แล้วก็ผมไม่พลาดที่จะ แช่โค้ก ดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องทาครีมกันแดดนะครับ หน้าฝนแบบนี้ฝนตกแบบนี้ ก็คือกรองน้ำแบบระหว่างทางเพราะว่ามันหมดจริงๆแล้ว น้ำจากแหล่งนี้ โอเค มาจากต้นทานคือทานน้ำแข็ง เละโคตรๆบอกเลย เดินมาได้ประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมงได้เนาะติดฝนยาวๆเดินช้าๆมีงานทานน้ำแข็งเนี่ย เกิดแบบนี้ขึ้นอีกเยอะมากครับทั่วโลก น้องที่กำลังคาราวานไปกินหญ้าครับ เริ่มได้ทานน้ำแข็ง มนุษย์สนุกนะทำแบบเนี้ย โอ้โห นี่มัน Game of Thrones ชัดเลย โอ้น้องข้ามไม่ได้อะสุดยอดเลย แล้ว น้ำแข็ง อะไรวะเนี่ย Interstellar อีกแล้ว แผ่นนี้มันอยู่คู่โลกเลย รองเท้าที่กันน้ำได้ ตอนนี้ก็ กลายเป็นรองเท้ากันน้ำออก มันก็จะมี ทางน้ำแข็งแบบเลอะๆอยู่ตลอดทาง แต่ว่าก็จะมีน้องม้า ตามมาอยู่ ตรงนี้ ข้างบนก็เป็นทางน้ำแข็ง ต้องรีบเดินมาครับม้าน่ารักมากมันจะหลบให้เรา ผมเรียบร้อยมากถ้ามีคนยืนขวางน้องจะหลบให้ โคตรสู้เลยชีวิตคนเราเนี่ย เริ่มเลยสี่พัน Oh my god ดูเราก่อนแดงไปหมดละ มันเย็นมากครับทุกคน ต้องเดินต่อเนื่องเพื่อไม่ให้อุณหภูมิร่างกายมันลดลง สีเหมือนวาฬออก้าเลย Oh my god ซ่อนตัวอีกแล้ว เขาที่นี่ไม่ค่อยเปิดเผยตัว ให้แด่ ทักทายดอกไม้นะ นี่ เป็นจุดพักรถนะครับตรงนี้ เติมน้ำมันให้ม้า ตรงนี้เป็นเหมือนตักช็อปนะครับก็มีขายของ มีเต็มไปหมดเลยเครื่องดื่ม ลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆดูครับ มันใหญ่มากเลยอะ My God อะไรวะเนี่ย ผมนี่เห็นมันทำน้ำแข็งแบบเพียบแล้วก็มี กระแสลม My God หมอกไหลครับตอนนี้ My God มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้คนต้องการมาพักผ่อนรวมถึงม้าด้วยเช่นกัน กำลังจัดการ สัมภาระใหม่ รถใหม่ โอ้ ก็หลบอย่างนี้หมดเลย เชี่ย น้ำมูกไหล โดยไม่รู้ตัว โอ้ทุกคนมาอย่างนี้ โอ้ทุกคน วันนี้หวังว่าจะดีขึ้นนะชีต้าของเรา เละหมดเลย อากาศดีขึ้นนะครับตอนนี้ จุดข้ามธารน้ำแข็ง หลังจากที่เราพักอยู่ตรงตักช็อป ซึ่งจ่ายเงินห้าร้อยไป เหมือนจะเหมากินได้ทั้งร้านเลย โอ้ย โอ้ my god โอเคไหมเพื่อนก็อยู่ข้างหน้าไกลมากบอกว่าสองชั่วโมงลื่นลื่นลื่นโอ้มันลื่นสนุกจริงนะโอ้จัดน้ำแข็งใหญ่มาก นี่คือไม่สลดนะ โอ้ข้างบนก็มีการเริ่มละลาย This is สามพันโบกนะทุกคน เป็นไงล่ะ เหมือนมากเชี่ยเขาโคตรน่ารักเลยเห็นสีชมพูม่วงๆชีวิตบนที่สูงเหมือนลาทูเลยครับน้องแกะออกมากินข้าวแล้วฝนจะตก นี่คือผลงานการแลนสไลด์นะครับผม โอ้แลนสไลด์แลนสไลด์ ก็สูญเสียไม้โพไปหนึ่งไม้ <laughs> เละ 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 <laughs> ไปแล้วครับหนึ่งลายครับ น้องชีตาของเราเริ่มปวดหัวแต่จริงๆก็ save ชีวิตนะ เพราะว่าหัวใจเริ่มเป็นไม่ปกติ อันนี้ก็คือเหมือน set scene ของหนังของโคเอ่อพี่น้องโคเฮนนะครับ ก็เป็นแบบ No Country for Old Men อะไรเงี้ยโคตรสวยเลยเผชิญหน้าอีกแล้วเผชิญหน้ากับภูเขาที่อยู่ด้านหน้ามันใหญ่มากเลยคุณในที่สุดนะครับ เราก็เห็นแคมป์ตัวเองแล้ว โอ้โห โดนหลอกว่าอีกสามกิโลถึงตั้งสองรอบเนี่ยฝนยังคงตกต่อเนื่องนะ สุดยอดนี่คือป่าต้นน้ำของจริงเหมือนปากีมากเลย โอ้โหน้องๆยืนตากฝนเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับสภาพถึงแล้ว มีแคมป์ตรงนั้นด้วยนะอ๋อโอ้ยอันนี้บลูเทาอะครับเลยนะนี่คือ campsite ที่ทุกคนนะครับต้องมานอนที่นี่ แต่ว่ามีกฎเกณฑ์เดียวก็คือห้องน้ำเนี่ยต้องตั้งห่างจากแหล่งน้ำเนี่ยมากกว่า สิบ เมตรนั่นเองนะครับ